สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ผมชื่อปรวินอินอ้น หรือครูเป้านะครับ วันนี้นะครับครูเป้าจะมาสอนเรื่องชนิดของมุม ในหมวดของวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เรามาทำความรู้จักกับคำ ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องมุมนะครับ ว่ามีคำอะไรที่น่าสนใจบ้าง คำแรกนะครับคำว่ารังสีคือส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลายเพียงจุดเดียวนะครับ อีกคำหนึ่งครับคำว่ามุม คือรังสีที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน เรียกรังสีสองเส้นนี้ว่าแขนของมุม และเรียกจุดปลายที่เป็นจุดเดียวกันนี้ว่าเป็นจุดยอดมุม มาถึงตอนนี้นะครับนักเรียนอาจจะยังสงสัยว่าคำอธิบายพวกนี้มันคืออะไรนะครับลักษณะหน้าตาเป็นยังไงครูเป้าก็ได้จำลองรูปภาพมาให้นะครับพร้อมกับคำอธิบายเพื่อที่จะให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เราลองมาดูซิว่า มีลักษณะรูปภาพเป็นยังไงนะครับ จากรูปนะครับรูปหลักๆก็คือเส้นที่มีลักษณะเป็นลูกศรสีขาวทั้งสองเส้นนะครับทั้งสองเส้นนี้เราเรียกว่ารังสีนะครับ รูปรังสีนี้จะประกอบด้วยจุดปลายเพียงจุดเดียวนะครับ หนึ่งเส้นก็จะมี1จุดเท่านั้นนะครับ แล้วเวลาที่มันจะเกิดเป็นมุมเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับมันก็ต้องเอาจุดปลายทั้งสองจุดเนี่ย ของเส้นรังสีทั้งสองเส้นน่ะมารวมกันนะครับเพื่อที่จะได้มีจุดปลายรังสีเพียงจุดเดียว เราเรียกว่าจุดยอดมุมดังนี้นะครับ เห็นไหมครับเมื่อจุดปลายรังสีทั้งสองเส้นมารวมกันเป็นจุดเดียวก็จะเกิดเป็นจุดยอดมุมนะครับมีจุดเดียวพอรวมกันแล้ว แล้วก็เส้นของรังสีทั้งสองเส้นนะครับก็จะกลายเป็นแขนของมุมโดยปริยาย นี่ก็เกิดมุมขึ้นมาแล้วนะครับจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ หน่วยของมุมนะครับเรียกว่าองศาหรือในภาษาอังกฤษเรียกคำว่าดีกรีนะครับ มุมแบ่งได้5ชนิดได้แก่มุมแหลมมุมฉากมุมป้านมุมตรงและมุมกลับครับ เรามาดูทีละมุมแล้วกันนะครับว่าแต่ละมุมเนี่ยมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไง มุมแหลมคือมุมที่กลางน้อยกว่า90องศา ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับมุมแหลม นะครับมุมแหลมจะมีหน้าตาแบบนี้ มุมฉากคือมุมที่กางเท่ากับ 90 องศานะครับ มีขนาดเดียวคือ 90 องศา ก็จะมีลักษณะแบบนี้ นี่ครับเขาเรียกว่ามุมฉากนะครับ 90 องศา มุมถัดมาครับมุมป้านคือมุมที่กางมากกว่า 90 องศา แต่น้อยกว่า 180 องศานะครับ ขนาดของมุมก็จะกางมากกว่ามุมฉากเมื่อสักครู่นี้นะครับ ครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ มุมตรงคือมุมที่กางเท่ากับ 180 องศา มีขนาดเดียวครับ ลักษณะก็จะคล้ายกับเส้นตรงนะครับ แบบนี้ นี่นะครับเขาเรียกว่ามุมตรงนะครับ มีขนาดเดียวคือ 180 องศา และมุมสุดท้ายนะครับ คือมุมกลับ คือมุมที่กางมากกว่า 180 องศา กางมากกว่ามุมตรงเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีลักษณะกางแบบนี้ ดังภาพนี้แหละครับ เรียกว่ามุมกลับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราเรียนรู้กันไปแล้ว ครูเป้ามีคำถามท้ายบทนะครับ เรามาดูซิว่านักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียนเนื้อหานี้มากแค่ไหนนะครับ เรามาตอบคำถามดูนะครับ ข้อใดเป็นสิ่งของที่มีลักษณะเป็นมุมฉาก นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนครับ ข้อ 1 เหรียญบาท ข้อที่ 2 หนังสือ นักเรียนคิดว่าข้อไหนครับเป็นมุมฉาก คำตอบนะครับ ข้อที่2นะครับ หนังสือจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ซึ่งจะมีมุมฉากทั้งหมด4มุม ส่วนเหรียญบาทนั้นไม่ใช่นะครับ ไม่เป็นมุมเลยนะครับ เป็นวงกลม ข้อต่อมาครับ ข้อใดเป็นสิ่งของที่มีลักษณะเป็นมุมตรงครับ ระหว่างข้อ 1 ฝาเบียร์ ข้อที่ 2 ดินสอ นักเรียนคิดว่าข้อไหนครับที่เป็นมุมตรง คำตอบนะครับ ข้อที่2ครับ ดินสอ ดินสอมีลักษณะเป็นแท่งยาวนะครับ ก็คือเป็นเส้นตรงนั่นเองนะครับ ส่วนฝาเบียร์นั้นไม่ใช่นะครับ ฝาเบียร์มีลักษณะเป็นวงกลมนะครับ ไม่ได้เป็นเส้นตรงเลย มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ หน้าจั่วบ้านมีลักษณะเป็นมุมแบบข้อใดครับ ข้อ 1 มุมแหลม ข้อที่ 2 มุมฉาก นักเรียนรู้จักไหมครับว่าหน้าจั่วบ้านมีลักษณะแบบไหนครูเป้ามีรูปให้ดูครับ ครับ หน้าจั่วบ้านก็จะมีลักษณะแบบนี้ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนครับ เป็นมุมแบบใดเอ่ย คำตอบนะครับ ข้อที่1ครับมุมแหลมนะครับ เห็นไหมลักษณะไม่ได้ตั้งฉากเลยนะครับ เอาละสำหรับวันนี้นะครับครูเป้าก็ขอจบการสอนเรื่อง ชนิดของมุมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราจะพบเจอกันใหม่นะครับ ในโอกาสหน้าในบทต่อไป วันนี้สวัสดีครับ